เตือน สำนักงานอาหารและยาเกาหลี MFDS สั่งระงับการขายและเรียกคืนผลิตภัณฑ์ 가르시니아 ของ 대웅제약 ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของสารสกัดจากผลส้มแขก Garcinia cambogia extract ซึ่งเป็นสาเหตุให้ผู้บริโภค 2 รายมีอาการตับอักเสบที่คล้ายคลึงกันค่ะ รายละเอียดการเรียกคืน MFDS ได้สั่งให้ระงับการขายและเรียกคืนผลิตภัณฑ์ล็อตที่มีวันหมดอายุ 17 เม.ย. 2027 และ 18 เม.ย. 2027 เป็นพิเศษ ซึ่งพบว่ามีการจำหน่ายผ่านร้านค้าอย่างไดโซะและร้านอื่นๆ ค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายน MFDS ประกาศว่า หลังจากมีผู้บริโภค 2 รายที่แตกต่างกัน แสดงอาการตับอักเสบคล้ายกัน หลังรับประทานผลิตภัณฑ์ดังกล่าว จึงสั่งให้ระงับการจำหน่ายชั่วคราวและเรียกคืนสินค้าทั้งหมด เพื่อลดความเสี่ยงต่อผู้บริโภค บริษัทชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผลิตตามมาตรฐานของ MFDS และตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอาจมาจากความปลอดภัยของวัตถุดิบกาซิเนียเอง ไม่ใช่ปัญหาของบริษัทโดยเฉพาะ เพื่อแสดงความรับผิดชอบ บริษัทได้ประกาศคืนเงินเต็มจำนวนให้กับลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเปิดใช้หรือไม่ก็ตามค่ะ ข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภค MFDS ขอให้ผู้บริโภคที่ซื้อผลิตภัณฑ์นี้ไปแล้ว หยุดรับประทานทันที และนำไปคืนที่ร้านค้าที่ซื้อมา และหากพบอาการผิดปกติใดๆ ขณะทานอาหารเสริม ขอให้แจ้งไปยังเว็บไซต์ 식품안전나라 หรือโทรศัพท์สายด่วน 15772488 ค่ะ เครดิต Insight.